วันนี้เราจะมากินดาวนะทุกคน นี่ เราชอบรสดี เราก็จะใส่รสดี แล้วก็ใส่พริกผง อันนี้ทำน้ำจิ้ม อืม แล้วก็ตำด้วย น้ำตาล มันหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะ อย่างสุดท้ายก็คือ น้ำปลา นี่ เพราะว่าเราชอบรสดี เราเป็นคนชอบกินรสดี เราก็เลยจะใส่เพิ่มอีกนิดหนึ่ง แล้วก็ใช้ช้อน
Tôi nó khổ nhà khổ
ของไหมยีเอามาคนน้ำพริก
nhớ bị tê mà khó la ô chị đã to
แค่นี้แหละทุกคน เราก็จะได้น้ำ
dùng nó thả không ai phá thông của của bùa này nó đã chuồn của.
พริกแล้ว จากนั้นเราก็ จะกินนี่ เอาอันเปรี้ยวๆก่อน อืม ไม่เห็นเปรี้ยวเลยอะ ไม่ไม่เปรี้ยวอะ เอา จบเลย ไม่เปรี้ยว ต่อไปเราก็กินดาวสีเหลืองแทนแล้วกัน ทุกคนกินดาวนี่ปอกเปลือกไหม ดูสีเหลืองแล้วปอกเปลือกนะ สีเขียวเราไม่ได้ปอก ปกติกินนี่ ปอกกันไหม รู้ไหมเนี่ยว่ามันคืออะไร มันคือมะเฟืองนั่นแหละ อืม อร่อยอยู่ แม้ว่ามันจะไม่เปรี้ยว บ๊ายบายแค่นี้นะ กินก่อน